ธกสในงานพิเศษเฉพาะงานนี้กับเงินฝากยินดีให้ดอกเบี้ยฟรีๆอีกสองเดือน พลาดไม่ได้
ในวันที่ยี่สิบสี่
มินิคอนเสิร์ต
ยี่สิบห้านะครับก็จะมีการสาธิตกิจกรรมต่างๆในช่วงบ่ายนะครับเป็นต้นไป ครับอีกสักครู่นะครับนะครับคงจะเดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับเพราะวันนี้นะครับ ทางท่านพี่มรกตก็ไปทำข่าวนะครับสนามฟุตบอลนะครับฟุตซอลนะครับที่บ้านผมเองครับบ้านหัวเรือครับเห็นว่ามีการทุจริตนะครับ <laughs> แต่ก็เห็นเด็กเล่นทุกวันเลยนะครับนะฮะกลางคืนก็เตะนะครับเขามีสปอตไลท์ให้ด้วยนะฮะเป็นสนามกีฬาที่คนใช้ดีมากนะครับ ท่านที่สองครับคุณวัชระวรรณลีครับคุณเคยกันดีครับผู้จัดการสาขาธนาคารพืชผลครับ และท่านที่สามครับคุณสุรเชษฐ์ดีอยู่ครับผู้จัดการสาขาเขมราชครับ ผู้จัดการจันดาคลองตนครับผู้จัดการทุ่งศรีอุดมครับ ผู้จัดการสานิตคำทองครับผู้จัดการสาขาโพไซนาตาลครับ ผู้จัดการสุนทรนบนอกครับผู้จัดการสาขาน้ำขุ่นครับ ผู้จัดการเจียมศักดิ์คันสอนครับผู้จัดการสาขาสิรินธรครับ ผู้จัดการมงคลชัยมัทวาชครับผู้จัดการสาขาตาลสุนครับ ผู้จัดการจรูญบางเสนครับสว่างวีโรครับ ผู้จัดการวารินบรรลือทรัพย์ครับผู้จัดการดอนจิกครับนี่ขึ้นกับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ และสุดท้ายครับผู้จัดการชนาธิปเอกสริผู้บริหารทีมศูนย์ธุรกิจครับ และผู้จัดการสุรัตน์ดุลยคุปต์ครับผู้จัดการสำโรงครับ และต่อไปครับขอเชิญท่านผู้ช่วยผู้จัดการสำนักงานธกสจังหวัดครับท่านแรกครับ ผู้ช่วยเสถียรสายกระดกครับ และท่านที่สองครับผู้ช่วยสุไทยชักกนันครับ และลำดับต่อไปครับขอเชิญผู้จัดการสำนักงานธกสจังหวัดอุบลราชธานีครับได้แถลงข่าวครับท่านผอ.สุวิมลอรินครับ
นะคะธกสในฐานะสถาบันการเงินของรัฐ นอกจากจะช่วยเหลือ ทางด้านการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตร วิสาหกิจชุมชน และสถาบันการเงินชุมชน ในรูปของการให้สินเชื่อ แล้วธกสก็ยังมีผลิตภัณฑ์ด้านเงินฝาก รับฝากเงินจากประชาชน
ออมทรัพย์ ธกส ออมร้อยลุ้นสิบล้าน รวมทั้งประเภทที่สองคือเงินฝากยินดีให้ฟรีสองเดือน มอบดอกเบี้ยดีดี ฟรีๆสองเดือนให้กับ ผู้ที่ฝากเงินโดยให้ดอกเบี้ยสูงถึงเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะต่อปี ประเภทที่สี่นะคะ เงินฝากออมดีมีทุน ประเภทนี้เหมาะสำหรับ นักเรียนนักศึกษานะคะ เพราะว่าในทุกๆ หนึ่งพัน บาท สามารถที่จะมีสิทธิ์ลุ้นทุนการศึกษา นะคะ ในส่วนของตรงนี้มูลค่าทุนละ ห้าพัน บาทนะคะ เงินฝากอีกประเภทหนึ่งคือเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะคะ ยิ่งออมยิ่งดี มีการลุ้นโชค
ท่านในงานนะคะสำหรับผู้ที่เข้าไป ใช้บริการในงาน Thailand Smart Money สองพันสิบสี่ นะคะ ผู้ที่เข้าไปในบูธของธกสเนี่ยจะได้รับของที่ระลึก มากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น
ส่วน
ทีวีดิจิตอลหรือว่าเครื่องอบไมโครเวฟและและอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของงานนี้ ท่านก็ยังจะสามารถพบกับการสาธิตอาชีพต่างๆนะคะ อีกมากมายในบูธของธกส ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ และวัน อาทิตย์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็จะมีการสาธิต การทำชาชาชักนะคะ ชาชัก
กิจกรรมที่ธกสได้เข้าไปร่วมงานใน Thailand Smart Money สองพันสิบสี่ นี้นะคะ เอ่อเป็นกิจกรรมที่เราร่วมกันกับทาง แบงก์ในการที่จะเข้าไป แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรามีธุรกรรมต่างๆของแบงก์เข้าไปร่วมของธกสเองเนี่ยนะคะทั้งกับเงินฝากต่างๆ แล้วก็ได้สินเชื่อด้วยนะคะบริการต่างๆของธกสจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้ คาดว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไป
ในส่วนของตรงนี้สนองกับเรื่องของประชาชนที่จะ มีการออมเก็บออมการ ดูแลวินัยการเงินการใช้จ่ายเงิน แล้วนั่นคือความมั่นคงของของประชาชนที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น